าสุดเนี่ยที่ว่าในส่วนของที่ประชุมบอร์ดน้ำเมาอะเนาะ
ค่ะ
ปลดล็อกเวลาขายเหล้าเบียร์ช่วงบ่ายได้จากเดิมที่เขาต้องขายหลัง5 โมงใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวจะมีขายช่วงบ่าย 2จนถึง5 โมงเย็นได้ซึ่งจากเดิมมันเป็นเวลาห้ามขายก็เลยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะไปดูกันหน่อยนะครับตามที่คณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติหรือว่าบอร์ดน้ำเมา
ค่ะ
มีมติปลดล็อกให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดได้
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงบ่าย 2จนถึง5 โมงเย็น
คือปกติอ่ะเขาจะขาย2ช่วงใช่ไหมคุณผู้ชมก็คือจะเป็นช่วงเช้านะคะแล้วก็เป็นช่วงเย็นแล้วบ่าย2ถึง5โมงเย็นเนี่ยคือห้ามขาย
ช่วงกลางวันเนี่ยห้ามขายจะต้องขายอีกทีคือจะซื้อได้ก็คือหลัง5
ห้ามขาย
โมงเย็นอ่ะพูดง่ายๆยาวจนถึงเที่ยงคืนอ่ะ
ใช่ อืม
แต่ตอนนี้คือจะ ให้มีขายได้ช่วงตรงกลางได้
ที่เป็นช่วงที่เคยห้ามมาห้ามขายอ่ะก็ปลดล็อกแล้วว่า
ให้เหตุผล
คุณจะซื้อเหล้าซื้อเบียร์สุราตอนไหนก็ได้
พูดง่ายๆเกือบได้ตลอดทั้งวันอ่ะ
ได้ตลอดทั้งวันเลย
เขาก็ให้เหตุผลว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะช่วงส่งท้ายปีเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนแบบส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวให้มันคึกคักมากขึ้นหรือเปล่านะครับนี่แหละก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราบอกว่าเดี๋ยวจะมีผลบังคับใช้ประมาณสักต้นเดือนธันวาคมปีนี้แหละ
อืม
หลังผ่านกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นนะครับ ขณะเดียวกันก็มีความเห็นหลากหลายโดยเฉพาะ ในส่วนขององค์กรที่เขาอาจจะมีการแบบไม่ค่อยเห็นด้วยใช่ไหมต่อต้านอย่างผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า
ค่ะ
ระบุแบบนี้ท่านบอกว่าการปลดล็อกให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นชัดเจนว่ามาจากนโยบายฝ่ายการเมืองที่รับฟังภาคเอกชนมากเกินไป
อืม
ทั้งที่เขาบอกนะเขาบอกควรจะมีการศึกษาก่อนไหมสัก
ค่ะ
6 เดือนโดยกำหนดเป็นพื้นที่นำร่องหรือว่าทำแซนด์บ็อกซ์พื้นที่ท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
หรือจะกำหนดวันสำหรับนโยบายให้ดำเนินการได้ในวันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้น
อืม
ถ้าเป็นแบบ อยากจะอนุโลมหรือว่าอารมณ์อร่วย
ค่ะ
ลองช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์ไหม
อืม
ปลดล็อกสักเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเป็นวันทำงานก็ขอให้ยึดแนวทางเดิมก่อนก็ได้ไม่ใช่ว่าฟรีทั้ง7วันอะไรแบบนี้เขาว่าอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็มีหลากหลายทางเลือกแน่นอนว่าเครือข่ายองค์กรงดเหล้าไม่เห็นด้วย
อืม
ที่ภาครัฐเห็นดีเห็นงามกับการท่องเที่ยวมากกว่าผลลัพธ์ต่อสุขภาพนะครับเช่นเดียวกับเครือข่ายภาคประชาชนเขาก็กังวลการนำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายใต้เงื่อนไขการค้าเสรีหรือว่า
ค่ะ
FTA ไทย EU เนี่ย
อืม
มันจะทำให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากต่างประเทศทะลักเข้าไทยมาเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะเกิดปัญหาเรื่องของนักดื่มหน้าใหม่เพราะว่าสินค้าบางรายการเนี่ยมันจะถูกลงประมาณ 20-25% จากผลการศึกษาจะพบว่าหลายประเทศเนี่ยมีนักดื่มหน้าใหม่พุ่งขึ้นกว่า
อืม ค่ะ อืม
300% โอ้
อืม
เยอะเลยนะเพราะว่าราคามันถูกลงใช่ไหม
ค่ะ อืม
นักดื่มหน้าใหม่มันก็เพิ่มขึ้นนะ
ก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่นี่แหละถือว่าเป็นการจากผลพวงเรื่องของการที่ ปลดล็อกเรื่องของจำหน่ายสุราดังกล่าวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังกล่าวนะครับ
นะคะเพราะว่าปกติแล้วตามกฎหมายปัจจุบันเนี่ยการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะขายได้ช่วง 11 โมงจนถึงบ่าย 2แล้วก็อีกช่วงหนึ่งขายได้ตอน 5 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มนะแต่ว่าในช่วงผ่อนปรน 6 เดือนเนี่ยก็จะเปิดให้ขายต่อเนื่องเลยตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกานะคะสำหรับบางสถานที่ที่ยกเว้นอยู่แล้วอย่างเช่นที่สนามบินสถานบริการโรงแรมก็ยังคงได้รับการยกเว้นตามกฎหมายเดิมนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้เห็นด้วยไหมหรือว่าไม่เห็นด้วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าถกเถียงกันมานานแล้วนะ
ครับ ครับ
ว่าจะปลดล็อกไม่ปลดล็อกดีอะไรเงี้ยคุยกันมานานแล้วก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าในช่วงระยะเวลาทดลองจะเป็นยังไง
เห็นบอกว่าจะนำร่องก็คือ6เดือน
ค่ะ
ก็คือเดี๋ยวจะลองมาตรการนี้สัก6เดือนหลังจาก6เดือนก็จะมีการประเมินผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสุขภาพแล้วก็สังคมอย่างละเอียดเพื่อพิจารณาว่าจะมีการขยายมาตรการต่อไปหรือไม่ ส่วนเรื่องของการขยายเวลานั่งดื่มเนี่ยก็คือหลังเที่ยงคืนให้นั่งดื่มในร้านได้อีก1ชั่วโมงแต่ย้ำว่ายังไม่ใช่การขยายเวลาจำหน่ายแอลกอฮอล์นะก็คือยังห้ามจำหน่ายหลังเที่ยงคืนอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าจะให้แบบนั่งในร้านได้ต่อไปชั่วโมงหนึ่งเนี้ยเป็นการกระตุ้นของการท่องเที่ยวสร้างบรรยากาศท่องเที่ยวอะไรแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ